สวัสดีครับ พบกับนุ้ยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เอารถเข้าใหม่มารีวิวให้ดูกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นคันที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ หลังจากมีข้อเรียกร้องมานะครับ ครั้งที่แล้วนุ้ก็ได้รีวิวรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งคันนั้นก็มาไวไปไวมากๆนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้เป็นตัวแรงมากๆเลย อย่างที่เห็นสัญลักษณ์อยู่ข้างๆนี้นะครับ 213 แรงม้า คันนี้ก็คือ Ford Everest ตัว 2.0 Bi-Turbo เป็นตัว Top สุดนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งเหมาะกับฤดูกาลนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน ไม่ว่าจะขับไปลุยน้ำลุยฝนได้หมดครับ เดี๋ยวนุ้จะพาชมสภาพรอบๆกันก่อนเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับ เจ้าของเก่าเขาก็ได้ใช้ถนอมนะครับ กันชนหน้านะครับ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ อาจจะเห็นรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามที่นุ้ได้ชี้ให้ดู ซึ่งยังถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครซีเรียสอยากให้เก็บสีให้ก็เก็บได้นะครับ อันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นสภาพเดิมๆของรถไปก่อนเลยนะครับ ล้อแม็กของเขาก็มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาด 20 นิ้วนะครับ สำหรับยางนะครับ คันนี้ ได้เป็นยางปี 21 นะครับ ซึ่งก็ยัง เหลือร่องอีกเยอะนะครับ ชมรอบๆคันกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์สุดๆเลย อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ แต่ว่า ก็ยังเป็นรถที่เดิมสุดๆ เดี๋ยวดูซุ้มล้อด้านนี้หน่อย ซุ้มล้อก็สะอาดนะครับ ไม่มีร่องรอยสนิมหรือว่าการดัดแปลงมาก่อน ในส่วนของด้านหลังของเขานะครับ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ไทเทเนียมแล้วก็ 4WD นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าเป็นรุ่น Titanium Plus 4 Wheel นะครับ เป็นตัว Top สุดของเขาละ โอ้สภาพด้านนี้ก็ยังเอี่ยมไม่มีรอยนะครับ นี่นะครับเชสซี ด้านข้างด้านนี้นะครับ ก็สวยงามครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเปิดดูนะครับ คันนี้ก็เช่นเคยครับ ตัวท็อปมาพร้อมระบบ Smart Entry นะครับ เปิดประตูรถได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวผมพา สตาร์ทให้ดูนะครับ กระโปรงเครื่องก็ หน้าเครื่องก็เปิดกระโปรงตรงนี้นะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับคุณผู้หญิง คันนี้ก็เปิดได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่าเขามีโช้คมาให้นะครับ ห้องเครื่องก็ยังสะอาดนะครับ ขุมพลังตัวแรงของเขาอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ 213 แรงม้าก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เป็นไบเทอร์โบครับ และยังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดอีกด้วยสำหรับเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังนิ่มนวลนะครับ ไม่มีเสียงกระแทกเสียงโขกแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูส่วนต่างๆของห้องเครื่องกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ คันนี้ยังไม่เคยมีการแกะมาก่อนนะครับ สังเกตได้ว่า รูทุกอย่างยังคมกริบอยู่เลยนะครับ รอยสปอตรอยอาร์ค คันนี้เป็นกระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์ใต้กระโปรงก็ยังอยู่ทุกจุดนะครับ นี่นะครับ ตาสัญลักษณ์โรงงานก็ยังคมชัดอยู่นะครับ ไม่มีการทำสีใต้ฝากระโปรงแน่นอน แก้มก็ยังไม่มีรอยถอดนะครับ บริเวณขอบก็ยังลื่นๆอยู่นะครับ ไม่มีรอยทำสีมาก่อน โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าคันนี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลอย่างถนอมจริงๆบริเวณคานนะครับ ก็ยังเป็นคานเดิมนะครับ ไม่มีการถอดซ่อมมาก่อน น็อตฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ประตูรถกันบ้าง เริ่มที่ประตูฝั่งคนนั่งกันก่อนนะครับ หัวน็อตก็ไม่มีรอยขยับนะครับ รอยมาร์กก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่นะครับ ลองแกะดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นโรงงานฟอร์ดนะครับ ของเขาก็จะมีรอยลูกศรแบบนี้ อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยดัดแปลงมาก่อนนะครับ รถก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลย โอเคครับให้ดูประตูนะครับ มาดูในส่วนของประตูหลังนะครับ เดี๋ยวนุจะลองแงะตรงนี้ดูบ้างนะครับ นี่นะครับ รอยโรบอทเวลาเขาจับทำสีก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์ครับในบริเวณนี้ ถัดมาเรามาดูในส่วนของข้างหลังนะครับ คันนี้ก็มีระบบเตะเปิดนะครับ ง่ายดายครับ เตะทีเดียวก็ติดเลย คันนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไฮไลท์ของเขาก็เช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นระบบที่สามารถพับเบาะด้วยไฟฟ้านะครับ หลังจากพับไปแล้วนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ เก็บสัมภาระได้อย่างจุใจกันเลยทีเดียว ข้างหลังนี้กว้างมากเลยนะครับ แถมตอนกลางคืนเวลาเอาของเก็บนะครับ ก็ยังมีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้อีกด้วย หรือเวลาเราจะไปตั้งแคมป์นะครับ ก็ยังมี ที่ต่อไฟอยู่บริเวณด้านหลังนี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมสภาพด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่นะครับ รอยสปอตรอยอาร์คก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ โลโก้ Ford ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ หัวน็อต เรียบเนียนครับ ไม่มีรอยขยับ อาจจะเลอะฝุ่นเล็กน้อยนะครับ ทั้งสองข้างก็ยังเรียบเนียนอยู่นะครับ รอยอาร์ค ยังสมบูรณ์ทั้งสองข้างครับ ตรงนี้ก็ยังมีปุ่มมาให้ด้วยนะครับ สามารถกดปิดประตูได้ง่ายดายครับ กดทีเดียวประตูฝาท้ายไฟฟ้าข้างหลังก็จะปิดลงแล้วนะครับ ถัดมาดูในส่วนของประตูนี้นะครับ รอยยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ มาดูที่ฝั่งนี้กันบ้าง ยังเรียบเนียนสวยงามเช่นเคยนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อดัดแปลงแน่นอนครับผม มาดูที่ประตูสุดท้ายของเรานะครับ เริ่มกันที่หัวน็อตประตูหลังกันก่อนนะครับ สติกเกอร์บอกหมายเลขตัวถังนะครับ คันนี้เป็นรถผลิตไทยนะครับ Made in Thailand ก็ยังเรียบเนียนนะครับ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีสี แก้มด้านหน้าก็ไม่มีรอยโดนแกะมาก่อนนะครับ หลังจากแงะดูแล้วก็จะพบกับความเรียบเนียนนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมเช่นกันนะครับ สวยงามเช่นเคยครับ โอเคครับ เดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาดูภายในห้องโดยสารนะครับ เริ่มกันที่เบาะฝั่งคนขับนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังแท้นะครับ ด้วยความที่เป็นตัวท็อปของเขาก็จะได้ให้เป็นหนังแท้มานะครับ หนังของเขาก็อยู่ในสภาพดีอยู่นะครับ เป็นธรรมดาของหนังแท้นะครับ ที่จะมีริ้วรอยย่นเล็กน้อยนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาอีกนะครับ บริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็ยังสวยสะอาดสมบูรณ์นะครับ การประดับตกแต่งของเขาก็จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะครับ คันนี้ก็ได้กระจกออโต้4บานมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อฝั่งผู้โดยสารนะครับ มาดูในส่วนของเบาะผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ก็ยังสวยงามเต่งตึงอยู่นะครับ คันนี้ถ้าให้ผมเดานะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนขับซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ ริ้วรอยก็น้อยมาก แล้วยิ่งไปดูเบาะหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าริ้วรอยน้อยมากจริงๆ บริเวณแผงประตูนะครับ ก็ยังไม่มีริ้วรอยนะครับ สภาพภายในคอนโซลนะครับ ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ถัดมาดูที่เบาะแถว2นะครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ว่ามันยังดูไม่ช้ำเลยนะครับ ผู้โดยสารนี่ไม่ค่อยมีเลยมั้ง เบาะก็ยังเต่งตึงนะครับ ไม่มียับไม่มีย่นนะครับ แถว2แล้วถ้าเกิดเราจะไปแถว3นะครับ ก็ง่ายได้เพียงแค่ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนออก ก็ก้าวขึ้นไปได้อย่างง่ายดายนะครับ บริเวณแถว3นะครับ อันนี้ยิ่งดูใหม่ขึ้นไปใหญ่ครับ น่าจะไม่มีคนเคยนั่งเลยนะครับ รู้สึกว่ายังตึงๆเรียบเนียนอยู่เลยนะครับ การโดยสารเบาะหลังของเขานะครับ ก็ได้มีความสะดวกสบายมาให้ไม่ว่าจะเป็น แอร์แถวตอนหลังนะครับ สามารถปรับแรงลมได้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้อีกด้วยครับ แล้วก็ปรับเลือกได้นะครับ ว่าเป่าข้างบนหรือข้างล่างนะครับ คันนี้ได้เป็นแอร์3ตอนเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งควบคุมทั้ง Entertainment หรือว่าโทรศัพท์แล้วก็ Navigator นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่บอก status นะครับ เกี่ยวกับการเดินทางรายละเอียดต่างๆ คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 105,308 กิโลเมตรเท่านั้นเอง การควบคุมเนี่ยเราก็สามารถควบคุมได้ง่ายผ่านพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ทั้งสองฝั่ง ก็สามารถควบคุมได้ง่ายครับ คันนี้ก็ยังมี Cruise Control แบบเรดาร์มาให้อีกด้วยนะครับ คันนี้พวงมาลัยที่เขาให้มานะครับ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยซ่อมมาก่อน ถัดมาดูที่ส่วนของหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอของเขาก็จะเป็น Sync 3 แล้วนะครับ คันนี้ก็สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อีกด้วย คันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเสียงดีมากๆเลยนะครับ แอร์ของเขานะครับก็ยังเป็นแอร์แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาอีกนะครับ และสามารถปรับอุณหภูมิแถวหลังได้อีกด้วย โหมดการขับขี่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับโหมดได้ มีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ คันนี้โดยปกติแล้วนะครับ ก็จะเป็น Full Time 4 Wheel Drive นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนให้ออโต้นะครับ ไฮไลท์ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Panoramic Sunroof นะครับ เนี่ยนะครับ พอกดเปิดก็จะเป็นออโต้สามารถเปิดได้กว้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่นะครับ ให้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายยิ่งขึ้นนะครับ ในวันที่อากาศดีๆ ก็สามารถเปิดหลังคาออกไปรับลมได้นะครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดก็ง่ายได้นะครับ เพราะว่าเป็นระบบ ออโต้ทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้จริงๆนะครับ สะดวกสบายแล้วก็น่าใช้จริงๆ หากต้องการปิดม่านนะครับ ก็กดเพียงแค่ครั้งเดียว ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาชมรถเข้าใหม่สำหรับคันนี้ก็เป็น Ford Everest 2.0 Bi-Turbo นะครับเป็นตัว Top สุดขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งไปเพียงแค่ 105,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าออกป้ายแดงเนี่ย 1,799,000 ในวันนี้นะครับรถอายุเพียงแค่ประมาณ 4 ปีวิ่งไปเพียงแค่แสนกิโลนะครับสามารถประหยัดได้ถึง 700,000 บาทเลยนะครับคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าสภาพก็ยังดีมากๆ การันตีไม่มีอุบัติเหตุนะครับและยังแถมมี warranty จากร้านให้อีก 2 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็ครอบคลุมอะไหล่ถึง 180 รายการแล้วก็ประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยนะครับซ่อมศูนย์ฟอร์ดทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับหายากมากๆนะครับสภาพดีขนาดนี้แล้วก็ราคาคุ้มค่าขนาดนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้นะครับสามารถทักเข้ามาปรึกษาหรือพูดคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับการออกรถของเราก็มีบริการไฟแนนซ์ที่ร้านเลยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ช้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะพลาดเหมือนคันที่แล้วสำหรับครั้งหน้าจะเป็นรถคันไหนนะครับที่หนูจะพามาให้ชมก็อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ